วันนี้ไปชมการล้างแอร์กับนายช่างต้นครับ ยกนิ้วนะ สุดยอด รับล้างแอร์ทั่วราชอาณาจักรครับ ขึ้นเหนือล่องใต้ ไปไกลสุดขีด เอ่อเอาไว้ตะขวงมือกันนะครับ
เราว่าเป็นไงนะ
โอ้ คงไงเนี่ยตายายถูก
เราว่าถามอ่ะยังยับ
นี่คือความสกปรกของ ฟิลเตอร์แอร์
ไปให้ให้ผมรักกัน เอาหยาใส่ดูเลี้ยวเลี้ยวหยาใส่ดูเออ เออโอเค อันนี้นะครับตัวนี้นะท่อที่ที่มันเห็ดให้เครื่องมันบ่บ่เย็น นี่ครับอีกชิ้นหนึ่งเดี๋ยวนะ ครับ โอ้ บ่ธรรมดาเนาะ นะครับไปถอดฟิลเตอร์ตัวนี้ครับลงไปล่าง ขั้นตอนก็คือข้างนอกก็คือถอดทำความสะอาดนะครับข้างในก็ทำความสะอาดบ่
ครับ
แล้วหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วเป็นขั้นตอนนี้อย่างครับ
ประกอบกับแล้วก็ test
อ่าประกอบประ
test test ระบบไฟ test ระบบ
เนี่ย เปิดเปิดว่าว่า
ประกอบ
น้ำยา
เปิดตัวนี้เนาะ ว่าเปิดตัวนี้นะ ปลาว่าเปิดตัวนั้นไง
หลังจากที่เราถอด
เอามันปลาว่าเปิดเลยนะ
ทำความสะอาดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็จะประกอบตัวชุดนี้กลับขึ้นนะครับเราจะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ที่เรียนแบบว่าเบิ่งเนี่ยเนี่ยความสกปรกของมันอะที่
อืม
กลุ่มกระรอกที่มันหมุนทำความสะอาดมันฝุ่นมันก่อหลายมันเลยเฮ็ดให้
เออ
เวลามันหมุนมัน มันบ่ smooth อะ
ครับกดกัดกดกัดกดกัด
มันเลยเกิดเสียงดัง
อืม นี่แหละครับสร้างฝีมือเวลาเราเห็นเราอธิบายสู่ฟังพร้อม ครับสร้างฝีมือ ระดับ professional ครับ
แอร์แต่ละรุ่นมัน การ service ก็คือ
อืม
มันต้องหา จุดในการถอด ฮะ นี่เรามีเราเอาให้แล้วนั่นน่ะ
เครื่องพุ่นบ่ได้ เครื่องของมัน ของลูกอะ
ของ
ลองต้นบรรยายพร้อมกันเลยนะครับ อยากอธิบายยังอธิบายก่อน
ยังหาจุดนั่นได้เจออยู่ ลากมาเลยเด้อข้างนอกอ่ะ
อันนี้คือเขาถอดชุดอย่างซื้อ หาช่างหลิว
เหลียว เบาน้ำอีกหน่อยนะ เบาน้ำลงอีก
อันนี้คือเข้าสู่ขั้นตอนการล้างแอร์อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
น้ำ pressure ถ้ามันแรงเกินมันจะทำให้ แผง คอยเย็นมันล่ม
บ่น้ำเห็นปะ
เบาเบาน้ำลง ความแรงของน้ำถึงพอดีอะ
นี่ครับ ประมาณนี้นะครับแล้วถ้าเสร็จแล้วผมจะพามาดูอีกรอบนึงครับ อันนี้คือล้างเสร็จแล้วก็เป่าแห้งนะครับสู่ขั้นตอนการเป่าแห้ง การเป่าแห้งก็เหมือนกันครับถ้าใช้ลมแรงเกินไป อุปกรณ์ก็อาจจะชำรุดได้นะครับ ต้องเป็นลมที่ผู้ชำนาญการกำหนดขึ้นมาเท่านั้น นะครับเช็ดให้แห้งครับหลังจากที่ ล้างน้ำแล้ว เป่าลมแล้วก็มา เช็ดตามด้วยผ้าสะอาดให้แห้งชิ้นหนึ่งรอบหนึ่งครับ จะมา ตัว cover นี่จะเป็นตัว เกือบจะสุดท้ายนะครับแล้วก็จะมีชุดฟิลเตอร์นะครับ ชุดฟิลเตอร์ที่สำคัญสุดนะครับ นี่แหละครับท่านผู้ชมครับขั้นตอนการประกอบ cover นะครับ แอร์ตัวนี้ก่อนที่จะมีการล้างจะมี ปัญหาอยู่ตัวหนึ่งก็คือเวลาเรา ใช้งานอยู่จะมีเสียงเหมือน mechanic เหมือน mechanic มีการติดขัดอยู่เล็กน้อยนะครับ เราต้องมาดูว่าหลังจากที่ล้างเสร็จแล้ว อาการนี้มันจะหายไหม เพราะดูลักษณะแล้วทาง ช่างบอกว่ามันน่าจะเกิดจาก ฝุ่นนะครับ ฝุ่นหรือว่าเศษสิ่งสกปรกต่างๆมาเกาะที่ ตัวที่มันเคลื่อนตัวที่มันเคลื่อนที่ของของแอร์ครับที่มันหมุนนะครับที่มันเปิดลม ขึ้นเปิดลมลงนะครับ พอมีฝุ่นมาเกาะปุ๊บการเคลื่อนที่มันจะไม่ smooth หรือว่าไม่ราบรื่น ทำให้มีเสียงดังนะครับ นี่คือชิ้นสุดท้ายครับฟิลเตอร์ครับ เป็นตัวกรองตัวกรองฝุ่นครับ เครื่องสกปรกหรือไม่สกปรกก็มาดูตรงนี้แหละครับ นายช่างบอกว่าดูตรงนี้ได้เลยถ้าตรงนี้เละก็คือข้างในไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ ทุกเดือนก็ถอดออกมาเช็ดทำความสะอาด
อันนี้คือเจ้าของบ้านสามารถทำเองได้ครับตัวเฉพาะชุดนี้ ครับไม่ไม่ต้องไปรอช่างตลอดนะครับ ครับประกอบเสร็จสับเรียบร้อยนะครับไม่รู้ว่าข้างนอกประกอบเสร็จหรือยังไม่รู้ครับ อ่าข้างนอกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในชุดของพัดลมนะครับ ตัวนี้จะเป็นชุดของแอร์นะครับ
โอเคยัง
แอร์ตัวนี้เป็นแอร์ยี่ห้อยูนิตนะครับในส่วนของรุ่นไหนเดี๋ยวผมจะลงรายละเอียดใน ยูทูบ ให้ให้ให้ดูนะครับเป็นแอร์รุ่นไหนนะครับ เพื่อเก็บไว้เป็นวิทยาทานนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรของนายช่างผมจะแปะไว้ข้างล่างนะครับให้กับท่านอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้แหละครับ ตัวสีแดงน่าจะเป็นแคมป์วัดไฟนะครับวัดกระแสไฟครับ เป็นเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆนะครับที่เราสามารถดูได้นะครับแต่เราเราไม่ได้รับการ เทรนมาแล้วไม่ได้รับการสอนมาก็จะ ค่อนข้างยากหน่อยนะครับในช่วงนี้เป็นจุดที่อันตรายนะครับจุดที่เกี่ยวกับกระแสไฟฟ้าคนที่จะทำได้ก็คือคนที่เรียนเกี่ยวกับกระแสไฟฟ้ามาเท่านั้นนะครับ โชว์ให้ผมดู
เล่ฮ้อน ว่าเขาไป ผมออกไปหน้าต่างแล้วเปิดออกปุ๊บ เราเป็นทาง เป็นทางลางเย็นมาเลย ทางลางผม ผ่านแล้ว
โอเคนะครับ
ครับ
ขั้นตอนก็มีประมาณนี้